ชีวิตของคนเรา ส่วนใหญ่ก็สุขสุขทุกข์ทุกข์นะ ที่จริงจะเรียกว่า ทั้งหมดเลยก็ได้นะที่ยังเป็นปุถุชนเนี่ย จะเรียกว่าชีวิตนี่มันเป็นส่วนผสมของสุขและทุกข์ก็ได้ ปะปนกัน มันไม่ใช่แค่ชีวิตอย่างเดียวนะ การกระทำทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็เป็นส่วนผสมของสุขและทุกข์ อยู่ที่ว่าอะไรจะเป็นตัวนำ หมายความว่าการกระทำบางอย่างเนี่ย สุขนำหน้า แล้วก็ตามมาด้วยทุกข์ ขณะที่บางอย่างการกระทำบางอย่าง ทุกข์นำหน้านะ แล้วก็ตามมาด้วยสุข คำว่าทุกข์ในที่นี้อาจจะหมายถึงความยากลำบากความไม่สนุกความ น่าเบื่อจำเจ หรือว่า ความไม่สบาย เนื้อสบายตัวก็ได้ ลองพิจารณาดูนะ อย่างเช่นการเรียนเนี่ยนะ การเรียนเนี่ยถ้าว่า ถ้าขยันเรียนนะ มันก็เหนื่อยนะ มันก็ลำบาก นะ ต้อง บางทีก็ต้อง อดเล่นอดเที่ยวอดดูหนัง หรือบางทีก็ถึงกับอดหลับอดนอน แต่ว่า มันก็ตามมาด้วยความสุขนะ ก็คือว่า ขยันเรียนและมีวิชาความรู้ มันก็ การประกอบอาชีพก็ทำได้ง่าย มีการงานที่มั่นคง ชีวิตก็สบาย แต่ว่า ใหม่ๆเนี่ยมันทุกข์นะ ชีวิตของนักเรียนที่ขยันเรียนก็จะ รับรู้ตรงนี้ได้ คือว่ามันทุกข์นำหน้า แต่มันก็ตามมาด้วยสุข สุขในที่นี้คือว่าชีวิต สบายนะ มี การงานที่มั่นคงนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าเลือกที่จะสุขไว้ก่อนนะ อย่างเช่นนักเรียนบางคน นะ ไม่ขยันเกียจคร้าน การบ้านก็ไม่ทำ ใช้วิธีง่ายๆนะ เวลาทำรายงานก็ไปลอกรายงานเพื่อน หรือว่าไม่ก็ตัดแปะ บางทีก็ถึงกับไปขโมยนะรายงานของคนอื่นมา อันนี้มันสบายนะไม่เหนื่อย บางทีก็โดดเรียนไปเที่ยว อันนี้เราสุขนำหน้านะแต่ว่าก็ตามมาด้วยทุกข์นะ ก็คือไม่มีวิชาความรู้ ไปทำงานที่ไหนก็ลำบาก ชีวิตก็อาจจะ เดือดร้อน ไม่สามารถที่จะมี อาชีพที่เป็นหลักแหล่งได้ อันนี้ก็เรียกว่า สบายนำหน้านะแล้วก็ตามมาด้วยความทุกข์ ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยมันมันก็เป็นอย่างนี้นะ กับการงาน หรือว่ากับการกระทำต่างๆ นะคนที่เขาประหยัดอดออมเนี่ย ใหม่ๆเขาก็ลำบากนะ เพราะว่าการอดออมเนี่ยมันก็หมายถึงการ ไม่สามารถจะใช้จ่ายเงิน ตามความอยากได้ อยากได้นั่นอยากเสพนี่ก็ต้องอดกลั้นอยากไปเที่ยวก็ต้อง ยับยั้งชั่งใจหรือว่า หักห้ามใจ ก็อยู่อย่างมัธยัสถ์ จะไปไหนก็ต้องนั่งรถเมล์ หรือบางทีก็ต้องเดินเอา อันนี้ก็เรียกว่าทุกข์นำหน้านะแต่ว่าก็ตามมาด้วย นะความสุขสบาย เพราะว่า พอมีเงินเก็บนะ เงินนั้นก็เอาไปใช้ นะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เอาไปลงทุน หรือว่าซื้อบ้านนะ สำหรับ ทำมาหากินค้าขาย ไม่เป็นหนี้ไปเป็นสิน ชีวิตก็ ปลอดโปร่งโล่งสบาย แต่บางคนก็เลือกใช้วิธีที่ เอาสบายไว้ก่อนนะ แทนที่จะ ประหยัดมัธยัสถ์นะเขาก็จับจ่าย มีเงินเท่าไหร่ก็ ซื้อหรือเสพสิ่งต่างๆ ไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบ มันสบายเนี่ยนะอยากไปเที่ยวก็ได้ไปอยากดูหนังก็ได้ดูอยากกินอะไรก็ได้กินของที่ชอบ มีหนำซ้ำอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ สามารถจะ กู้เงินหรือว่า ยืมเงินจากอนาคตมา อาศัยบัตรเครดิต นะออกถอยบัตรเครดิตมาก็โอ้จ่ายใหญ่เลย อันนี้ก็เรียกว่าสบายสุขนะ สุขนำหน้า แต่ก็ตามด้วยความลำบาก เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินนะ ไม่มีเงินเก็บถึงเวลา เจ็บป่วยก็ ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมา แถมไอ้หนี้สินที่พอกพูนนะจากการใช้จ่ายเกินตัวก็ทำให้เป็นภาระ ไม่มีเงินจ่ายหนี้ก็ถูกยึดบ้านยึดรถ หรือบางทีก็ต้องถลำนะไปหาทางออก ที่จะช่วยให้ได้เงินเร็วๆ ไปเล่นการพนันไปซื้อหวย หรือบางทีก็ ไปประกอบมิจฉาชีพขายยาบ้า ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะ มันก็รวยเร็วเนี่ยสุขนำหน้านะ รวยเร็ว สุขนำหน้า แต่ว่าตามมาด้วยความทุกข์นะเพราะว่า ถูกตำรวจจับ ติดคุกติดตารางไป ออกกำลังกายก็เหมือนกันนะ นะหลายคนก็ อยากจะ รักษาสุขภาพให้ดีก็รู้ว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญ ออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าวิ่ง หรือว่าว่ายน้ำหรือว่าโยคะนี่ ใหม่ๆนี่มันก็เหนื่อยนะ แถมต้องตื่นเช้า ต้องเคี่ยวเข็นตัวเอง แทนที่จะหลับสบายก็ต้องตื่นแต่เช้าขึ้นมาวิ่งหรือว่าออกกำลังกาย ไม่อยากนะแต่ว่าก็ต้องฝืนใจ เหนื่อยก็เหนื่อย อันนี้เรียกว่าทุกข์นำหน้า แต่มันก็ตามมาด้วยความสบายหรือความสุข เพราะว่า พอทำเป็นอาจินสุขภาพดีนะ ไอ้โรคภัยต่างๆมันก็ไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคตับโรคไตสารพัด มันก็ ไม่มารบกวน ก็เรียกว่ามีชีวิตที่ปลอดโปร่ง ปลอดจากโรคภัย แต่หลายคนก็ใช้วิธี ขอสบายไว้ก่อน นะ ใครจะออกกำลังกายใครจะวิ่งก็ช่างฉัน ขอนอนขอ ขอใช้ชีวิตแบบสบาย ไม่ยอมใช้เรี่ยวใช้แรง จะไปไหนก็นั่งรถนะไม่เดิน มันก็สบายนะ นั่งนั่งนอนนอนนี่มันสบายอยู่แล้วล่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อเกิดความทุกข์ตามมา ความเจ็บความป่วย เดี๋ยวนี้ บางที โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ทำให้ เส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเกิดขึ้นแม้กระทั่ง อายุแค่ สามสิบ สี่สิบ เนี่ย หรือว่าโรคอ้วน โรคเบาหวานถามหา ตั้งแต่อายุไม่มากเนี่ย อันนี้เรียกว่าสบาย สบายก่อน แล้วก็ทุกข์ทีหลัง เอาคนส่วนน้อยนะที่จะเลือกทุกข์ก่อนแล้วก็สบายทีหลัง ส่วนใหญ่ก็ขอสบายก่อน แล้วก็ ต้องไปเจอความยากลำบากเจอความทุกข์ในภายหลัง เวลาติดเหล้าติดบุหรี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้การเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เนี่ยโอ้มันทุกข์มากเลย บางทีก็ต้องเจอกับอาการลงแดง เจอกับความ ปั่นป่วนนะของร่างกายและจิตใจ มันทุกข์มากเลยนะแต่ว่า มันตามมาด้วยความสุขความสบาย เพราะว่าไอ้โรคภัยต่างๆก็ ไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ ในทางตรงข้ามนะคนที่เลือกสบายไปก่อนเออ กินเหล้าสูบบุหรี่นะเออมันผ่อนคลายมันสบาย ได้สังสรรค์ กับเพื่อนฝูงได้เข้าสังคม นะ ดูเหมือนว่ามันสุขทั้ง สุข หลายมิติเหลือเกิน แต่ก็ตามมาด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรเพราะโรคภัยไข้เจ็บ โรคปอดโรคมะเร็งมะเร็งตับ ถุงลมโป่งพอง แล้วก็จะรวมถึง หนี้สินต่างๆที่ตามมาเพราะว่า ติดเหล้า หมดเงินไปกับการกินเหล้า ไม่มีเงิน เพราะว่า ทำงานทำการไม่ค่อยได้การกินก็เหมือนกันนะการกินนะ ถ้าเลือกสุขไว้ก่อนเนี่ย มันก็ทุกข์ตามมาทีหลัง กินตามใจปาก ของหวานไอติมช็อกโกแลต นะ หรือว่า เนื้อสัตว์นะ กินกันเป็นล่ำเป็นสัน มันก็สุขนะเพราะว่ามันได้ สนอง อ ความอยาก นะเรียกว่ากินตามใจปาก ที่ไหนว่าอร่อยเอาก็ไปกิน อาหารมีรสมีชาติ แต่ว่า มันก็มีความทุกข์ตามมานะเจ็บป่วย นะโรคมะเร็งโรคหัวใจ โรคเบาหวานโรคเกาต์ สารพัด แต่ที่บางคนนะเลือกที่จะ กินอาหาร สุขภาพรสชาติก็ไม่ ไม่อร่อยเท่าไหร่หรือไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ จืดๆ ก็ กล้ำกลืนฝืนทนนะ เพราะว่า รสชาติมันไม่ได้คุ้นปากเท่าไหร่ แทนที่จะกินเนื้อก็กินผักแทนที่จะกินหวานก็กินจืด อันนี้ก็เรียกว่า นะทุกข์นำหน้านะ คือไม่ค่อยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ไม่ค่อย ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่ไม่ค่อยเพราะมันไม่อร่อย แต่ว่ามัน ตามมาด้วยความสุขในที่นี้คือสุขภาพดี อายุยืนยาว แม้แก่แม้ชราก็ ยัง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวนเท่าไหร่ ที่ยกมาเนี่ยเพื่อชี้เห็นว่าเวลาทำอะไรก็ตาม หรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะ ออกมาในรูปนี้แหละ คือว่า ถ้าไม่ ทุกข์ก่อนและตามมาด้วยความสุขนะ มันก็สุขก่อนแล้วก็ตามมาด้วยความทุกข์ นี่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรนะ คนที่มีปัญญาเนี่ย เขาก็จะเลือก สิ่งที่เลือกกระทำในสิ่งที่มันทุกข์ก่อนคือไม่สะดวกไม่สบาย แต่ว่ามันสุขตามมา เพราะว่าความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมากกว่า ความทุกข์ ตอนเริ่มแรกเช่นอาจจะ อย่างเช่นเรียนหนังสือเนี่ยนะ มันก็ลำบาก นะ สักหนึ่งแต่ว่ามันสุขสิบ นะ อาจจะทุกข์ชั่วคราว แค่ไม่กี่ปี แต่ว่าหลังจากนั้นแล้ว มันก็สบาย นะ ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเพราะหนี้สินหรือเพราะ ความร้ำแค้นทางเศรษฐกิจ กินอาหารสุขภาพ มันก็ทุกข์นะก็ไม่ได้ทุกข์มากแต่ว่า ความสุข คือสุขภาพที่เกิดขึ้นตามมานี่โอ้มัน มันมากมายหลายเท่า แล้วก็มันยาวนานกว่าด้วย ก็คือว่า ถ้ามันจะทุกข์ก็จะทุกข์ตอนเวลากินเท่านั้นแหละครึ่งชั่วโมง นะ ต่อมื้อแต่ว่าไอ้ความสุขหรือผลที่ได้เนี่ยโอ้มัน มันเกิดขึ้นนะ ตลอดชีวิตไปเลย ตรงข้ามนะ กินเหล้าสูบบุหรี่หรือว่า กินอาหาร ที่ ตามใจปากเนี่ยมันก็สุขนะแต่มันก็สุขประเดียวประดาว มันก็สุขตอนที่กินคืออร่อย หรือว่ามันเพลิน แต่ความทุกข์ที่ตามมานี่ มันเล่นงานทั้งวันเลยนะเล่นงานทั้งวันทั้งคืนเลยนะคือความเจ็บป่วยเนี่ยเวลาป่วยเพราะโรคปอดโรค โรคตับโรคมะเร็งนี่โอ้มัน มันเล่นงาน เรียกว่าทั้งวันเลยหรือว่าตลอดทั้งวัน นะมันไม่ใช่ว่า เกิดขึ้นเฉพาะสามสิบนาที แล้วก็หายไปไม่ใช่ หายใจก็ลำบากเพราะโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยมันหายใจ ไม่ได้นี่ทั้งวันทั้งคืนเป็นปีๆเลยเนี่ยจนกว่าจะตายเลยก็ว่าได้ สุข เดี๋ยวเดียวหรือว่าสุขนิดหน่อยแต่ว่า ทุกข์มากมายแล้วก็ทุกข์ยาวนาน ขณะที่ การกระทำบางอย่างเนี่ยเออมัน ทุกข์ประเดี๋ยวเดียวทุกข์ ไม่มากนะแต่ว่ามันสุขยาวนานแล้วก็สุขมากๆด้วย งั้นถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะคนที่ คนที่ใช้เหตุผลใช้ปัญญานี่ก็ย่อมเลือกนะที่จะ ยอมทุกข์ ยอมลำบาก ก่อนแล้วค่อยมา สุขสบายทีหลัง คนเราถ้าเป็นอยู่ด้วยปัญญาเราก็จะเลือกแบบนั้นนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้อยู่ด้วยปัญญานะเขาอยู่ด้วยความรู้สึกนะความรู้สึกในที่นี้หมายถึง เอาความรู้สึกนำหน้าเอาความสุขสบายนำหน้า หรือ สุขเวทนานำหน้า อะไรที่สุขสบายฉันเอาก่อนนะ ส่วนมันจะทุกข์ลำบากยังไงว่ากันทีหลัง ตอนนี้ฉัน มีเงินก็จ่ายจ่ายจ่ายซื้อซื้อซื้อเสพเสพเสพ ส่วนวันหน้านี่จะเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่า ใช้เงินเกินตัวอย่างไรนั่น ไปว่ากันข้างหน้าฉันไม่สนใจไม่คิด อันนี้เราเป็นอยู่ด้วยเวทนาเป็นอยู่ด้วยความรู้สึกนะ ในการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือการภาวนาเนี่ย มันก็ทุกข์นำหน้านะ แต่ว่ามันตามมาด้วยความสุข มันทุกข์ยังไงนะก็คือว่า มันต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง นะ ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้เสพ อย่างที่เคยทำ นะ ต้องมาอยู่วัดหรือว่าอยู่สถานปฏิบัติธรรมไม่ใช่บ้าน นะต้องสู้กับ ความง่วงเหงาหาวนอนสู้กับ ความฟุ้งซ่านสารพัด รวมทั้งความเหงาความเบื่อ นะ ความซ้ำซากจำเจ ใหม่ๆคนที่มาภาวนาก็จะต้องเจอแบบนี้แหละ นะ อันนี้เรียกว่าทุกข์นำหน้า แต่ว่ามันก็ตามมาด้วยความสุขก็คือว่าพอ ภาวนาถูก แล้วก็ ทำได้ต่อเนื่องมันก็เกิดผลเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ใจ เรียกว่ามีสติมีปัญญา รักษาใจ ไม่ให้ทุกข์ แม้ว่าจะเจอ สิ่งกระทบมากมาย ไม่ว่าจะเป็น คำต่อว่าด่าทอ หรือว่า อุปสรรคในการงานความสูญเสียพลัดพราก ซึ่งเป็นธรรมดาของทุกชีวิต ก็สามารถที่จะอยู่กับ ความทุกข์เหล่านั้นได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ คือความทุกข์เนี่ย ความโศกความเศร้าความเครียดความท้อแท้ก็ไม่สามารถจะมา ย่ำยีบีทาจิตใจได้ ก็เรียกว่า เป็นชีวิตที่ปลอดโปร่ง เป็นชีวิตที่สามารถจะ เป็นปกติได้ท่ามกลางความผันผวนปรวนแปร ซึ่งเป็นธรรมดาของทุกชีวิต ถ้าว่าเป็นอยู่ด้วยปัญญาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้การปฏิบัติธรรมนี่มัน เป็นสิ่งที่ มีค่ามีความสำคัญที่ ควรจะทุ่มเท แต่ถ้าเป็นอยู่ด้วยความรู้สึกเนี่ยก็จะรู้สึกโอ๊ย ทำไปทำไม ทุกวันนี้ฉันก็สบายดีอยู่แล้ว ทำไมต้องมาเหนื่อยยากทำไมต้องมา เดินจงกรมมาสร้างจังหวะทำไมต้องมาอยู่วัดหรือว่าทำไมต้องมา ถือศีลอดกินโน่นกินนี่ พวกเราก็เหมือนกันแม้ว่ามาอยู่วัดแล้วเนี่ย บางทีเราก็ต้องถามตัวเราเองนะว่าเราเลือกอะไรนะระหว่าง จะยอมลำบากก่อนแล้วก็สบายทีหลัง หรือว่า ขอสบายไว้ก่อน นะส่วนมันจะ ทุกข์อย่างไรในภายหลังก็ นะฉันไม่สนใจ ทั้งที่ถ้าทำอย่างนั้นต้องเจอแน่นะ ถ้าเราไปชีวิตไปตามกระแสความเคยชินเนี่ย มันก็สบายหรอกนะแต่ว่าสุดท้ายมัน ก็ตามมาด้วยความทุกข์เพราะว่า ไม่มีวิชาที่จะรับมือกับ ความผันผวนปรวนแปรในชีวิตได้เลย แค่เจ็บป่วยนี่ก็เอาตัวไม่รอด ยิ่งคนรักตายจาก นะ บางทีเสียศูนย์ไปเลย ทั้งที่ ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้น แต่ว่าไม่ได้คิดที่จะตะเตรียมจิตใจไว้รับมือกับสิ่งเหล่านี้ ที่จริงไม่ต้องถึงกับขั้นความผันผวนปรวนไปในชีวิตหรอกนะแม้กระทั่งนะการ ทำงานนะการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องกระทบมากมาย ถ้าเรารู้ว่าเออ การภาวนาเนี่ยการปฏิบัติธรรมการเจริญสติมันจะ ช่วยทำให้เรา รับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้และสามารถจะอยู่ได้ด้วยใจที่เป็นสุข นะเราก็จะมีกำลังใจในการที่จะทำแต่แน่นอนนะ ใหม่ๆมันลำบาก งั้นเราจะทำสิ่งนั้นได้ ต่อเนื่องเนี่ยก็เพราะเรามีความอดทนมีขันติขันติสำคัญมากเลย เหมือนกับนักเรียนเนี่ยที่ต้องมีความอดทนในการที่จะ เรียนหนังสือด้วยความขยันหมั่นเพียรหรือต้องมีความอดทนในการออกกำลังกาย แม้จะเหนื่อยแม้จะยากแต่ก็ก็ทำ ส่วนหนึ่งเพราะความอดทนอีกส่วนหนึ่งเพราะรู้ว่ามันมีประโยชน์ เห็นคุณค่าของมันคือเห็น ประโยชน์ที่แจ่มชัดพอเห็นประโยชน์ที่แจ่มชัดชัดเจนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความอดทนได้ อันนี้คือวิสัยของผู้ที่มีปัญญา แต่ว่าไปแล้วเนี่ยมันก็อดทนไม่นานนะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ทำไปทำไปมันจะเกิดความคุ้นเคยเกิดความเคยชิน แต่ก่อนวิ่ง นะหนึ่งกิโลนี่ก็เหนื่อยใจจะขาด ตอนหลังก็เป็นเรื่องธรรมดามากหรือตื่นเช้ามืดเนี่ยตีสามโอ้มันทรมานมากเลย สำหรับคนที่ อยู่ในเมืองแต่ว่าพอทำไปทำไปมันเรื่องธรรมดา แล้วกลับชอบสิอีกนะเพราะว่าตื่นมาแล้วเนี่ยจิต มันรู้สึกโล่งโปร่ง การเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นและได้รับประโยชน์เนี่ยทีละนิดทีละน้อยมันทำให้เกิด ความชอบนะที่เรียกว่าฉันทะ พอมีฉันทะแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่ทำไม่ใช่เรื่องยากแล้วไม่ใช่เรื่องลำบากแล้วเหมือนกับนักเรียนเนี่ยถ้ามีฉันทะในการเรียนเนี่ย มันสนุกนะ สนุกกับการค้นคว้า นะ สนุกกับการ ทำรายงาน สนุกกับการทำการบ้าน สนุกกับการหาความรู้เพิ่มเติม นะแม้ว่าจะ ไม่ได้เที่ยวแม้ว่าจะไม่ได้ไป สนุกสนานเหมือนคนอื่นเขา แต่ก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเลย เพราะว่าสนุกกับการที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากความลำบากนะที่แรกๆมันกลายเป็นความ ความสุข เพราะว่าเกิดฉันทะใน ในการเรียน เช้าวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์เนี่ยจะตื่นมาด้วยความรู้สึก แจ่มใสเพราะว่าจะได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่โรงเรียนไม่ใช่รู้สึกห่อเหี่ยว มันจะไม่ใช่เป็นความลำบากต่อไป การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะใหม่ๆมันก็รู้สึกต้องฝืนใจ สู้กับกิเลสสู้กับความง่วงเหงาหานอนสู้กับความเบื่อ แต่พอทำไปทำไปโอ้มันเกิดฉันทะเกิดความเพลิน วันไหนถ้าไม่ทำความเพียรวันไหนที่ไม่ปฏิบัติรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง ตื่นเช้าขึ้นมา จะรู้สึก ว่า วันนี้เป็นวันที่มีค่ารู้สึกสดชื่นนะเพราะว่า เราจะได้ปฏิบัติธรรมอีกแล้ว มันจะไม่ใช่ความลำบากต่อไปแล้ว นะมันจะกลายเป็นความสุขที่ได้ทำ งั้นถ้าเราทำความรู้สึก นะมีท่าทีแบบนี้เนี่ยต่อการปฏิบัติธรรมนะ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าแม้มันจะเหนื่อยแม้มันจะ ไม่ ไม่สุขสบายแต่ว่า มันก็เป็นช่วงแรก สุดท้ายเนี่ย หรือสิ่งที่ตามมาก็คือความตื่นความเบิกบานความโปร่งโล่ง นะความสงบ ถ้าเราตระหนักตรงนี้มันก็ทำให้เรามีความเพียรมีความอดทน และพอเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ย นะแม้จะยังไม่ถึงเป้าหมายที่ต้องการนะแต่ว่า สิ่งที่ได้รับระหว่างทางเนี่ยมันก็ ช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจให้ มีความเพียรได้ต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความสุขเกิดฉันทะขึ้นมา พอมีฉันทะแล้ววิริยะก็ตามมาเอง ฉันทะคือความพอใจพอมีความพอใจมีความชอบมีความรักที่ได้ทำ มีความสุขที่ได้ทำก็เกิดความเพียร มันจะไม่ใช่เรื่องยากต่อไป ฉะนั้นพยายามนะสร้างฉันทะให้เกิดขึ้น นะในการปฏิบัติในการภาวนา แต่กว่าถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีขันติความอดทนนะ และมีความเชื่อว่า ลำบาก ตอนนี้เราไปสบายในวันหน้าเนี่ยมันดีกว่าสบายวันนี้แล้วไปลำบากวันหลัง คำนี้พูดเท่านี้นะกราบพระ